สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับผมจะพามาดูรถคันนี้มันคือรถ New Xpander ในปี 2023 ครับแต่มันคือตัวเริ่มต้นราคา 799,000 บาทมีออปชั่นอะไรมีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับตัวรถเดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดให้ครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำ มาเริ่มที่ตัวรถก่อนครับรถคันนี้คือตัวรุ่น GLS Limited ใน Line Up ของ Xpander Xpander มี 3 โมเดลด้วยกัน โมเดลแรกคือ GLS ตัวเริ่มต้นเลย 799,000 แล้วมันมีการ Minor Change ที่ผมเคยรีวิวตัวรถไปแล้วที่เป็นรุ่น GT ราคาอยู่ที่ 912,000 และตัวท็อปสุดเลยที่มีการแบ่งแขนงออกมาให้ชัด รถรุ่นนั้นเนี่ยเหมาะกับกลุ่มไหนเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนคือตัวท็อปสุด 946,000 บาทในรุ่นคอร์สครับท็อปสุดนี้แต่ผมจะมาพูดถึงรถรุ่นนี้รถรุ่นนี้มีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับตัวรถบ้างแล้วเหมาะกับใครราคา 799,000 บาทมีออปชั่นอะไรบ้างตัวรถยังคงใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัวท็อปแต่ต่างแค่ออปชั่นตัวกระจังหน้าครับมีการตกแต่งมาเหมือนกับตัวท็อปมีไฟ Daytime Running Light มีไฟหรี่ที่บอกสถานะของตัวรถเวลาเปิดไฟหรี่ก็จะติดขึ้นมาตรงด้านบนนี้มีเหมือนกับตัวท็อปสิ่งที่ต่างกับตัวท็อปที่ Minor Change มานะครับคือตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ Bi LED ที่มี Triple ที่เป็นตัว LED โปรเจคเตอร์เนี่ยตัวท็อปจะมีตัวเนี้ยจะไม่มีจะเป็นฮาโลเจนธรรมดาแต่บอกไว้ก่อนนะครับเรามีออปชันที่อัพเสริมเข้าไปให้ก็รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานแต่สามารถเพิ่มเติมได้ทั้งหมดส่วนที่ต่างจากตัวรุ่นท็อปนะครับด้านหน้ามีการตกแต่ง exterior ด้านนอกเนี่ยให้มันมีความแบตหน่อยมีการตัดเส้นด้วยสีดำด้านสมบุกสมบันหน่อยนะครับมีการตัดเส้นเข้ามาก็จะเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบที่สมบูรณ์สมบันระดับหนึ่งนะครับมีการตกแต่งตัวล้อตัวท็อปเนี่ยจะเป็นขอบ 17 นิ้ว two-tone แต่พอเป็นตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นิ้วโทนเดียวขนาดยางต่างกันนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ 195 65 R16 เป็นขอบ 16 นิ้วแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยไซส์ขนาดยางอยู่ที่ 205 55 R17 จะเป็นตัวท็อปนะแต่โทนนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ไปเปลี่ยนแม็กเสียดายรถอะเสียดายล้อไม่ได้อยากใช้ล้อเดิมอยากจะไปเปลี่ยนแม็กขอบ 17 นิ้วขอบ 18 นิ้วที่มันมีออฟเซ็ตที่ต่างออกไปมันมีการยื่นของตัวรถอันนั้นก็จะเหมาะเพราะว่าไม่ได้ต้องเสียดายล้อที่เป็นขอบ 16 นิ้วนี้นะครับมีการตกแต่งตัวด้านข้างมาให้มันมีตัวอุปกรณ์เป็น สีแบบหน่อยที่ข้างตัวรถ ถามว่าสวยไหมผมมองว่าสวยกว่าที่เป็นแบบที่เป็นเงิน เพราะอะไร เพราะมันจะทนทานต่อการใช้งาน แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับ มีการติดตกแต่งตัวอุปกรณ์อย่างอื่นเข้ามาของตัวรถนะครับ ด้านหลังสิ่งที่ต่างจากตัวท็อปมีอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกไปมี exterior อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกที่มันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกับตัวท็อปคือพวกเนี้ยเดิมเป็นสีเงินตัวท็อปแต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำด้าน มันก็จะเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบที่อุ้ยต้องการทนทานขูดขีดข่วนหน่อย สิ่งที่ต่างอีกอย่างหนึ่งของภายในครับ คือตัวออปชันของตัวรถที่ต่างกันภายในเนี่ยคอนโซลของภายในที่ต่างกันออกไปคือ มีการ ใส่ตัวคอนโซลให้เหมือนกับตัวโมเดล 20 21 18 เป็นโฉมเก่าที่มีการยกคอนโซลของโฉมเก่ามาใส่ให้ แต่ยังคงเส้นสายของแนวออกแบบของมิตซูบิชิอยู่นะครับ มีการตกแต่งด้านข้าง มีลายเคฟลา มีการใส่เครื่องเสียงธรรมดามาให้ แต่ไม่มีจอทัชสกรีน ไม่มีกล้องมองหลัง ไม่มีเบาะหนัง ไม่มีปุ่มสตาร์ท แต่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ที่กระจกพับได้แบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงแบบออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ยังคงมีแบบปกติ มีระบบ auto stop and go มีกระจก พับเข้าพับออกของกระจกมองข้าง เป็นแบบปรับไฟฟ้ารวมไปถึงตัวระบบ traction control ระบบ ABS ระบบ BA ระบบ ASC อะไรพวกนี้ยังคงเป็นค่า standard ของตัวรถที่ให้มาอยู่นะครับ ก็ยังคงย้ำครับว่ารถคันนี้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่อยากได้ sizing ของตัวรถที่ได้ 7 ที่นั่ง อยากได้ไซส์รถใหญ่ ราคาไม่เกิน 800,000 บาท และรถคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกได้สำหรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ที่ต้องการออกรถในกลุ่ม 7 ที่นั่ง แล้วอยากได้ความกว้างขวางของตัวห้องโดยสาร แต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชันนะ ใครที่อยากได้ full up option ตัวท็อปท็อปไปเลย เล่นตัวท็อป อยากได้จากโรงงานเล่นตัวท็อปไปเลย ผมแนะนำแบบนี้ แต่ใครที่มองว่าจะซื้อไปแต่งทั้งที อยากได้รถ7ที่นั่ง แล้วมันไม่ช้ำประหยัดไปเลยทอดแรก แล้วมีออปชันที่สามารถ fix config ได้เลยว่าอยากได้อะไร อย่างคันนี้มันไม่มีหลายอย่างล้อแม็กขอบ 18 นิ้วอยากได้ สามารถ fix ติดตั้งเข้าไปได้ เรามีเตรียมพร้อมให้กับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการออกรถจากมิตซูบิชิรวมไปถึงไฟหน้าที่เป็นฮาโลเจนแบบธรรมดา ผมเคยสร้างประวัติการไว้แล้ว เดิมทีมันยังไม่มีผมใส่มาให้ในอุปกรณ์แท้จากอินโดนีเซีย เราเบิกมาให้ แล้วก็ใส่ไปให้ในรุ่นที่มันยังไม่มีในปีโมเดล 2022 นี่ยังไม่มี แต่โมเดลใหม่ตัวท็อปมันมีแล้ว แล้วก็ย้ายจากตัวท็อปลงมาใส่ให้ได้เช่นเดียวกัน สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ย้ำนะครับ ใครอยากได้ตัวท็อปไปท็อปเลย ใครที่อยากได้แบบคุ้มๆ7ที่นั่งราคาไม่เกิน 800,000 คันนี้น่าจะเป็นทางเลือกได้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปส่งมอบให้กับลูกค้าท่านนี้และลูกค้ามาไกลด้วยมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วเดี๋ยวจะนำเข้าห้องส่งมอบ ใครที่สนใจนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ Line แอดหรืออุ้ยเร่งด่วนอยากจองอยากได้รถแบบนี้ เรามีพร้อมส่งมอบในแต่ละโมเดล พร้อมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถโทรหาผมโดยตรงได้เลย 0916966556 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำอย่าลืมนะครับผมรีวิวเองผมขายเองคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ